พูดนะคะ เพราะคุณจะดึงแต่กลุ่มที่รู้สึกเสียดายเหมือนกัน เอามาไว้ในอยู่กลุ่มเพื่อน เอาไว้ในวงการลูกค้า ฉะนั้นตัดทิ้งค่ะ ไม่ต้องเสียดาย เพราะคำว่าเสียดายไม่มีอยู่จริง เพราะมันผ่านมาแล้ว อะไรที่มันผ่านมา มันไม่เคยย้อนกลับมาได้ คนที่จะไปย้อนกลับมา คนที่จะไปดึงอดีตกลับมามีแค่ตัวคุณคนเดียวกับคำว่าเสียดายคำนี้สั้นๆ สร้างใหม่ สร้างใหม่ อืม จำไว้หน้าที่คุณคือสร้างใหม่ แล้วโลกกระบวนการสร้างใหม่ที่ดีที่สุดคือจุดเริ่มต้นจากการนอนหลับพักผ่อนของคุณในแต่ละวัน ใครจะนอนกลางวันนั่นก็คือจุดเริ่มต้นใหม่ ใครจะนอนกลางคืนนั่นคือจุดเริ่มต้นใหม่ ใครจะนอนตอนเช้านั่นคือจุดเริ่มต้นใหม่ วันนี้เซมีจุดเริ่มต้นใหม่สองเวลานะคะดิฉันนอน หกโมงเช้าจุดเริ่มต้นใหม่ ตื่นมาเที่ยงบ่ายโมงอ่ะ